ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันน้องลุงนะคะ จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดยโสธรนำทีมโดยท่านผอ.วณิวัฒน์สวัสดีค่ะ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ ท่านประธานและสมาชิกของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยางบ้านโคกมนัสกันนะคะทำความรู้จักกับกลุ่มเกษตรกรได้เลยค่ะ เจ้าหน้าที่จากสำนักงานสหกรณ์จังหวัดยโสธรนะคะนำทีมโดยท่านผอ.วณิวัฒน์สวัสดีนะคะ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1ค่ะ และดิฉันนางสาวรุ่งเทวาอาชญาภานะคะตำแหน่งนักวิชาการสหกรณ์ค่ะควรท่านประธานแนะนำตัวเองและก็รายละเอียดของกลุ่มให้ท่านผู้ชมได้รับทราบด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมดิฉันนางประสาทสุทธิบุตรเป็นประธานของชาวกลุ่มชาวสวนยางโคกมนัสปัจจุบัน เป็นสอปต.ด้วยค่ะแล้วกลุ่มเรามีสมาชิก50คนค่ะมีกรรมการ11คนค่ะ วัตถุประสงค์เราตั้งกลุ่มขึ้นมาก็คือเพื่อว่าอยากให้ราคายางเป็นกลาง ไม่อยากให้พ่อค้ากดดัน เราจะพยายามตั้งกลุ่มมา 2-3 ปีแต่สหกรณ์ก็ได้มาดูแลเรา เรามีอาชีพเสริมก็คือจักสานมวยค่ะ สมาชิกเราเป็นทุกคนค่ะ50คน เราจะพาไปดูว่าการจัดตั้งกลุ่ม จักสานมวยในเวลาปิดหน้ายาง มี แบบไหนบ้างเริ่มต้นก็คือ เป็น ถ้าบ้านภาษาบ้านก็เรียกจักตอกแต่ภาษากลางนี้ไม่รู้อะไรนะคะ นี่เริ่มจะทำเป็นรูปร่างค่ะ เริ่มจะทำเป็นรูปร่างจะเป็น จะทำเป็นรูปร่างแล้วจะเป็นตัวอย่างนี้ค่ะ รูปร่างพอเสร็จครึ่งๆแล้วจะเป็นตัวอย่างนี้ค่ะตัวอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้ เบ้าลาวเลยว่ะ <laughs> พอเสร็จแล้วค่ะเป็นรูปร่างอินซี่ลักษณะอินซี่นะคะ ลักษณะอินซี่พอประกอบเสร็จ เป็นลักษณะนี้อันนี้เขาจะส่ง พ่อค้า30 บาทค่ะ เฉพาะอันนี้นะคะ สมาชิกเข้าส่งพ่อค้า30 บาท ถ้าผู้ใดขยัน ถ้าบ่ขยันก็เอาสูบกันสิก็คือ30 บาทแล้วพ่อค้าซื้อบ่อั้นค่ะ พ่อค้าซื้อบ่อั้น ถ้าขยัน สมาชิกขยันเฮ็ดแบบนี้พร้อมสิใส่ นะคะ พร้อมสิใส่ก็ราคานี่ก็คือ120 บาท ไปหนึ่งไปเฮ็ดไปหนึ่งปูหนึ่งปลาได้ปั๊บนะคะเรียบร้อยพร้อมใส่ตัวนี้ แต่ว่ากันครอบครัวใหญ่ ก็คือตัวนี้ครอบครัวน้อย สองคนกันนี่ค่ะ100 บาท ใช้ได้เหมือนกันค่ะ อัน100 บาทคือแพงเลยว่าการหยิบกันละเอียดก็กันเด้ค่ะ อันนี้ก็ใหญ่คือกันก็งามคือกัน แต่ว่าอันนี้ก็งามคือกัน อันนี้คือกลุ่มของเฮาเฮ็ดด้านแบบนี้นะคะ
Okay.
ในระยะปิดหน้ายางเฮาอยู่ได้ค่ะ เพราะว่าเฮามีอาชีพเสริม พฤษภาเฮาสิเปิดค่ะ พฤษภาเฮาสิเปิดยางกระรวบร่วมขายยางก่อนถ้วยไหมเดี๋ยวนี้สมาชิกเฮากะมีเงิน แต่ว่าทางกลุ่มกับภูมิใจมีพี่เลี้ยงที่ดีค่ะงบประมาณต่างๆตั้งกยทปีนี้ก็ได้60,000นะคะ การงานกลุ่มนี่เป็นแนวทางกันเบิดค่ะว่าวันไหนก็คืออันนั้น ในด้านการปันผลกะรวบรวมยางก่อนพ่อค้าให้นะคะ มาร่วมกันแล้วก็มาแบ่งผลสมาชิกค่ะ
แต่ว่าคันเริ่มเฮ็ดนี่ก็คือปิดหน้ายาง นี่ก็คันผู้ขยันก็ได้มื้อละ100คันผู้บ่ขยันก็คือมื้อละ50 60ไปจั่งซี้คันผู้บ่ขยัน ในกลุ่มนี่ล่ะ ในกลุ่มแล้วเพิ่นก็มารับซื้อ รับซื้อแล้วก็คือมีพ่อค้าอีกมาเอาอีกทีหนึ่ง
พ่อค้าแม่ค้าสนใจอยากให้เฮาผลิตให้กลุ่มเฮาผลิตให้ก็ราคาดีจักหน่อยก็เรียนเชิญค่ะที่กลุ่มเกษตรกรสวนยางกันบ้านโคกมนัสนะคะก็โทรมาเบอร์โทรประธานก็ได้ค่ะ 0862610081 รับผลิตบ่อั้นค่ะ กลุ่มอื่นอยากมีอาชีพเสริม อยากมาหารายได้เพื่อว่าไปประกอบอาชีพนะคะก็กลุ่มชาวสวนยางโคกมนัสยินดีอยากให้มาศึกษาดูงานให้มาเบิ่งเนาะค่ะ เพื่อว่าสิได้ไปฝึกหรือว่ามาฝึกก็ได้ค่ะ มาฝึกก็ได้ทางกลุ่มก็ยินดีสิสอนให้หรือว่าอยากหารายได้แบบว่าไปเสริมของกลุ่มเจ้าของก็เรียนเชิญเด้อค่ะทางกลุ่มโคกมนัสนี่ล่ะสิฝึกให้สิมาเบิ่งงานก็ได้ค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ขอกราบขอบพระคุณนะครับ
ไหวปะ
ท่านประธานท่านสมาชิก
โอ้ไหวปะ
คณะกรรมการของกลุ่มเกษตรกรชาวสวนยาง บ้านโคกมนัสทุกท่านนะครับ ที่ ให้ความร่วมมือนะครับนำกิจกรรมต่างๆนะครับ มาให้ดูให้ชม เพื่อผู้ที่ต้องการนะครับ ที่จะมีอาชีพเสริม ก็จะได้มาศึกษาเรียนรู้ที่กลุ่มเกษตรกรของท่าน ก็ขอขอบคุณทุกท่านครับ
ค่ะมวยมันโคกมนัสหนึ่งหยังกะแซบว่าตาผัวเป็นตาผัวเป็นผู้หนึ่งค่ะ
Okay. Yeah.